สวัสดีครับ ผมบอย Neon Crush และคลิปนี้เราก็จะแนะนำวิธีการเอาภาพตอนที่เราเล่นเกมผ่านโปรแกรม Bluestacks นะครับไปออกที่หน้าจอ OBS นะครับเป็นการแนะนำวิธีเอาภาพไปออกที่หน้าจอนะครับไม่ได้เป็นการแนะนำวิธีการเซตปุ่มเกมต่างๆนะวิธีการทำก็ไม่ยากนะครับโปรแกรม Bluestacks เนี่ยเขาอัปเดตมาเรื่อยๆจนตอนนี้มันสามารถทำได้ง่ายนะครับง่ายมากเลยถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนี้ <laughs> โอ้ยากมากตอนนี้ง่ายมากนะครับวิธีการทำก็คือเปิดโปรแกรม Bluestacks ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเราก็ไปที่โปรแกรม OBS นะครับมาตรงนี้นะครับช่อง Source นะครับนี่ Source ก็คือแหล่งนะครับเลือกแหล่งจ่ายภาพเข้ามานั่นแหละ ง่ายๆนะครับไปที่เกม Capture ครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ Create New ก็พิมพ์ชื่ออะไรก็ได้นะ ของผมก็เป็น Blue Bluestacks แล้วกันนะ Blue Bluestacks อ่า Bluestacks นะครับเสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ชึมเสร็จแล้วมาที่โหมดนะครับโหมด ก็เลือกอันที่สองนะครับ Capture อะไรสักอย่าง Windows นะครับขออภัยภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงเท่าภาษาไทยนะครับ <laughs> เสร็จแล้วก็เลือกอัน Windows นะครับ เลือกตรงกลางตรงนี้นะ Windows นะครับเลือกมาที่ Bluestacks คือปกติส่วนมากถ้าเราใช้ OBS เราจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าเราต้องมาเลือกตรงนี้นะครับ คนที่ใช้ OBS เป็นประจำนะ เสร็จแล้วก็กดโอเค ชึม ภาพไม่ขึ้นครับภาพไม่ขึ้นไม่ต้องตกใจครับภาพมันไม่ขึ้นนะครับ ก็ปล่อยมันนะครับ <laughs> เราจะเอาภาพเกมที่เราเล่นจาก Bluestacks นะครับเพราะฉะนั้นก็เปิดเกมขึ้นมานะครับเกมไหนก็ได้นะผมเอา Freefire แล้วกัน คือมันทำรอบเดียวนะครับทำรอบเดียวทำได้ ทำได้ทุกเกมนะครับที่ลองนี่นะ Freefire Pubg Roblox นะครับได้หมดนะ นะครับ โอเคเสร็จแล้ว รอโหลดเกมแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเมื่อเกมขึ้นเสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่ตรงนี้นะ เป็นแท็บเมนูนะครับของ Bluestacks นะครับ จะมีขีดสามขีดตรงนี้คือเมนูให้กดเข้าไปทีนึงครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ อันที่สามโหมดสตรีมมิ่งนะครับกดเปิดมันครับ อ่านี่พอเปิดมาแล้วจะมีหน้าจอขึ้นมาเล็กๆขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งหน้าจอตรงนี้ก็คือหน้าจอสตรีมมิ่งของ Bluestacks จะไปโผล่ที่ หน้าจอของ OBS นะครับ แต่มันยังไม่โผล่ <laughs> เฮ้ยมึงหลอกกูหรือเปล่าไม่ได้หลอกนะครับ เมื่อเข้าโหมดสตรีมมิ่งเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะจะได้เป็นหน้าจอขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้เรากลับมาที่โปรแกรม Bluestacks นะครับ คลิกขวาตรงที่ Game Capture ชื่อว่า Bluestacks ที่เราทำไว้นะครับเสร็จแล้วก็เลือก Property ครับผม Property เสร็จปุ๊บก็ให้มาที่เดิมนะครับที่ Windows ตรงนี้นะ จะมีตัวใหม่ขึ้นมาครับคือ เอช ดี player dot exe stream game จาก Bluestacks นะครับให้เลือกตรงนี้ ปุ๊บ เสร็จแล้วกดโอเคครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับรอสักแป๊บหนึ่ง อ่า ตอนนี้ครับ เมื่อผ่านไปแล้วแป๊บๆหนึ่งนะครับ ก็ เราก็จะได้ภาพมานะ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ลากมาครับ ง่ายๆเลยนะ ลากมาอย่างนี้ อ่า ก็จะได้ภาพจากเกม Bluestacks เข้ามาที่หน้าจอของเราแล้วนะครับ ที่หน้าจอ OBS แล้วนะครับ ต่อไปที่ผมจะทำการปิดเกม Freefire แล้วเปิดเกมใหม่ขึ้นมานะครับ ชึบ อ่า สังเกตดูนะครับ คือตอนนี้ผมปิดไปแล้วนะ หน้าจอมันจะค้างนะครับ หน้าจอมันจะค้างก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ หน้าจอมันจะค้าง เออ ให้เราไปปิดเกม Freefire นะครับ ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้ว ไปเลือกเกม Roblox แล้วกันนะ เมื่อเราเปิดเกม Roblox ขึ้นมานะ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ให้ไปที่เมนูนะครับ แล้วก็โหมดสตรีมมิ่งครับ ชึบ นี่ เสร็จแล้ว มันก็จะโผล่เข้ามาหน้านี้เลยนะ เป็นหน้าของเกมนะครับ เออ ไม่ยาก ไม่ยาก เสร็จแล้วเราผมลองปิด ผมลองปิด Roblox นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิด Pubg Mobile นะครับ อ่า นี่เห็นไหม เข้ามาเลยนะครับ เข้ามาเลยนะ รวดเร็วทันใจนะครับ รวดเร็วทันใจแต่เกมเข้าไม่ได้ครับ <laughs> เกมไปถึงไหนแล้วเนี่ย เกมกำลังสตาร์ทอยู่โอเค มาแล้ว อ่า มาแล้วนะครับ อ่า ตรวจพบ emulator ทีมของคุณ <laughs> จะเจอทีมที่ใช้คอมเหมือนกันนะครับ โอเค กดยืนยัน นี่ แค่นี้นะครับ ได้ละ ไม่ยากนะ ไม่ยาก เดี๋ยวเราจะลองปิดส่วนของโปรแกรม Bluestacks ไปเลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองปิดโปรแกรม Bluestacks ไปเลยนะ เพื่อเปิดใหม่ครับผมว่าไอตัวที่เราทำเนี่ยมันใช้ได้ไหมเนี่ย เนี่ยว่าไอตัวที่เราทำตรงนี้ใช้ได้ไหมนะครับ โอเค ตอนนี้ปิดโปรแกรมไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเปิดโปรแกรม Bluestacks ขึ้นมาใหม่นะครับ อ่า เมื่อได้โปรแกรม Bluestacks ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ เราก็จะลองไปเปิด อ่า Freefire แล้วกัน รู้สึกช่วงนี้เขาฮอตเหลือเกินนะครับ Freefire อ่ะ ก็ดูครับ จะยังไม่ขึ้นนะ เห็นไหม สังเกตนะครับ ภาพจะยังไม่ขึ้น ภาพจะยังไม่ขึ้น คือเรายังไม่ได้มาเปิดโหมดตรงนี้นะ เราไม่ได้มาเปิดโหมด streaming mode นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาเปิดปุ๊บ เสร็จแล้วเดี๋ยวภาพจะไปโผล่ที่นี่ OBS นะครับ แต่ต้องรอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บนึงเดี๋ยวภาพจะมาโผล่ที่ OBS นะครับ นี่มาแล้ว คลิปนี้คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับการเอาภาพการเล่นเกมผ่านโปรแกรม BlueStacks ออกที่หน้าจอ OBS นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้สอนการเซตปุ่มนะ พอดีผมไม่ถนัดนะครับ ไม่ถนัดการเล่นอีมูมือถือผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ถนัดไม่ถนัดจริงๆ ขออภัยด้วย ขออภัยด้วย ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับผมที่รับชมมาถึงตรงนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ